อุ้ยตัวละห้าหมื่น ห้าหมื่น สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคคตัสหัวหิน 38 นะคะ วันนี้เราก็จะมาว่าด้วยเรื่องแคคตัสนะคะเวลาเราเพาะเมล็ดแล้วมันพอดขึ้นตะไคร่นะเป็นทั้งตะไคร่แล้วก็เชื้อราด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นเชื้อราเขียวๆนี่ก็จะเป็นตะไคร่นะคะก็วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะในการรักษานะคะค่ะในพอร์ตก็ลักษณะของน้ำนะคะน้ำในถุงจะเยอะเกินไปทำให้เกิดความชื้นพอเกิดความชื้นสูงก็จะเป็นตะไคร่ในที่สุดนะคะก็วันนี้เราก็จะมาทำการเปิดถุงนะคะเพื่อที่จะระบายความชื้นนะคะ ค่ะแล้วก็เปิดถุงเพื่อช่วยระบายความชื้นให้กับเขานะคะอันนี้คือคือตะไคร่นะคะเพื่อนจะเป็นลักษณะสีเขียวๆประมาณนี้นะคะ เป็นตะไคร่ ถามว่า มีผลกับต้นไม้ไหมคะมีค่ะก็คือถ้าหากตะไคร่เขา คลุมคลุมต้นอ่อนต้นต้นอ่อนของเรานะคะเขาก็จะหยุดการเติบโตแล้วก็ทำให้เกิดการเน่าแล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะ หากเพื่อนๆเปิดถุงเพื่ออช่วยระบายความชื้นให้กับเขาแล้วแต่ว่าถ้า เพื่อนๆเปิดไปสักระยะหนึ่งแล้วสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วตะไคร่เขายังไม่ยุบนะคะอันดับแรกนะคะก็เราก็จะใช้วิธีการเขี่ยออกนะคะด้วยการเขี่ยออก ก็เขี่ยเขี่ยประมาณนี้ค่ะ ก็จะหน้าตาหน้าหน้าหน้าดินก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้คือตะไคร่ที่ว่าเราเขี่ยออกมานะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆไม่ ไม่ไม่เขี่ยตะไคร่ออกนะคะเราก็จะมาวิธีการเปลี่ยนพอร์ตใหม่เลยนะคะพอร์ตนี้จะเป็นทั้งตะไคร่นะคะ แล้วก็จะเป็นทั้งเชื้อราแล้วก็ตัวนี้กระถางพอร์ตนี้เราก็ได้ทำการเปิดถุงไว้แล้วแล้วก็พ่นยากันลายแล้วแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนพอร์ตใหม่เลยทั้งสองพอร์ตนะคะสิ่งที่ต้องใช้นะคะก็จะมีตัวกระถางกระถางเป็นทรงทรงทรงประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีตะข่ายกันรองก้นนะคะเพื่อที่เพราะว่ารูเขาใหญ่นะคะเวลาเราใส่ตัวรองก้นไปเขาจะได้ ไม่ ลงก้นกระถางนะคะแล้วก็จะมีหินภูเขาไฟเพื่อที่จะรองก้นนะคะแล้วก็เป็นตัวดินปลูกแล้วก็ด้านบนเราจะใช้ด้วย พีทมอสนะคะแล้วก็เป็นสตาร์เกอร์จี ปุ๋ยออสมอโกสเป็นตัวละลายช้านะคะแล้วก็มาเริ่มกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้รองก้นประมาณนี้นะคะเพื่อที่เวลาเราใส่ดินถ้าเราไม่ใช้ตัวรองก้นก่อนเวลาเราใส่ดินไปแล้วดินเขาจะลงก้นกระถางหมดเลยนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นหินภูเขาไฟหรือว่าเป็นกาบมะพร้าวสับก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกหานะคะ แล้วก็จะตามด้วยเป็นดินปลูกแคคตัสนะคะ ก็ใส่เกือบเต็มนะคะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเต็มนะคะให้เหลือขอบกระถางเพื่อที่เราจะโรยด้วยพีทมอสด้านบนนะคะ แล้วก็เราจะตามด้วย สตาร์เกิลจีนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนใส่แค่ปลายปลายช้อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นยากันแมลงในดินนะคะ ที่เข้ามากับดิน ประมาณนี้แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยตัวออสมอโคสเป็นตัวปุ๋ยละลายช้านะคะ ก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องเยอะเหมือนกันค่ะ แค่พอประมาณ โอเค ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ เราก็จะโรย top ด้วยตัว peat moss นะคะ ด้านบน เพราะว่าต้นเขายังอ่อนอยู่ เพราะว่าเราต้องให้ความนุ่มกับเขาในการที่เขานั้นจะแทงรากลงไปนะคะ ขั้นตอนการทำการแยกก็คือเหมือนกันเพาะเมล็ดเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเกลี่ยให้เสมอกันนิดนึงนะคะ ค่ะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะไปแช่น้ำ บี หนึ่ง แล้วก็ยากันราเลยนะคะ แช่ไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเขาก็จะดูดความดูดดูดความชื้นขึ้นมาขึ้นมาข้างบนนะคะ หลังจากที่เราแช่ไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ความชื้นเขาจะขึ้นมาเพื่อๆจะสังเกต peat moss ได้เลยนะคะ ว่าด้านบนก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาวิธีการแยกกันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆจะจิ้มรอไว้เลยก็ได้เลยนะคะ หรือจะจิ้มทีละรูก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีตัว forceps ช่วยนะคะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กเราไม่จะใช้มือก็ไม่ถนัดนะคะ แล้วก็จะใช้ดึงขึ้นมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะวางไปที่รูที่เราจิ้มได้เลย ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีวิธีการแยกลักษณะคล้ายๆเหมือนการแยกพอตนะคะ พอตนี้ของเราก็จะเป็นตัวยิมโน แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ตัวแท้นะคะ เราไม่สามารถปล่อยผ่านได้ ต้องกำจัด ตะไคร่แล้วก็เชื้อราค่ะ ถ้าเพื่อนๆคีบมาแล้วมันมีดินหรือว่าเป็นเชื้อรานิดนึงเพื่อนๆก็ใช้มือนะคะ ดึงดึงราออกนะคะ แล้วก็ดึงดินเก่าออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวกลัวว่าเขาจะไปลามในพอตใหม่อีกรอบนะคะ ถ้าเรา ไม่ทำอะไรเลยก็เดี๋ยวน้องเขาจะอ่าฝ่อแล้วก็เชื้อราจะกินจนแบบน้องแห้งเหี่ยวตายนะคะ forceps ที่เราเลือกใช้นะคะ แล้วก็จะใช้ตัวที่เป็นตัวลักษณะ ปลายโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงช่วงปลายเขาจะไม่แหลมนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเคยใช้นะคะ ลักษณะเขาจะเป็นตรงๆนะคะ แล้วก็ตรงช่วงปลายเขาจะเป็นแหลมเลยนะคะ เวลาเราใช้คีบน้องออกขึ้นมาอย่างเงี้ย คือ ปลายตัวเนี้ยเขาจะไปทิ่ม ทิ่มน้องนะคะ แล้วก็ทำให้น้องอ่ะต้นเน่าได้นะคะ ก็เราจะเลือกใช้เป็นตัว forceps ปลายโค้งดีกว่านะคะ ทันทันทัน ลักษณะเหมือนต้นนี้เราได้ไม้แฝดนะคะสองหนึ่งเจ็ดแปดแฝดแฝดแฝดสองแฉก อุ้ยตัวละห้าหมื่น หายเลยพี่นก
หาสิหา
งานเข้า
หาสิ ต้นละเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่น
ดูหน้าเลย ต้นเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่น เฮ้ยเจอแล้วอยู่นี่เอง หาตั้งนาน ห้าหมื่น หลังจากที่เจอแล้วนะต้นห้าหมื่นไว้ตรงกลางเลยนะคะ ก็หายอีก นี่ กลางเลยนะคะกลางไปเลยจ้ะ ต้นนี้นะคะสังเกตได้ตรงที่โคนต้นนะคะก็จะเป็นจุดสีน้ำตาลแล้วรากก็ไม่มีนะคะเพราะว่าเกิดจากความชื้นหรือตะไคร่กินไปนั่นเองนะคะ ลักษณะตัวนี้จะไม่มีรากแต่ว่าเราก็จะจิ้มจิ้มลงพอร์ตปกตินะคะ ค่ะแล้วก็แยกพอร์ตเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ถุงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ทำเป็นระบบปิดเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะไปวางในที่ อ่าโดนแดดช่วงเช้านะคะแดดอ่อนๆนะคะอย่าแรงนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าไม่งั้นจะทำให้ต้นเขาสุกแล้วก็เน่าได้นะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแคคตัสหัวหิน 38 สวัสดีค่ะ